สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมีนธาตุน้ำค่ะ วันที่หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องราวงานเงินรักของคนของคนมีคู่และคนโสดค่ะ ดาวที่ย้ายราศีวันที่หนึ่งธันวาคมก็คือดาวมฤตยูย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินรายได้ สิ่งที่จะได้มานะคะ และดาวศุกร์นะดาวตัวแทนของเพื่อนนะคะ การติดต่อระยะสั้นระยะไกลนะคะ การงานแวดวงสังคมเพื่อนใกล้ชิด การติดต่อเจรจาข้อความส่งถึงกันนะคะ และเป็นดาวศุกร์มรณะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางไกลนะคะ การจบสิ้นไปนะ ดาวศุกร์ย้ายวันที่แปดธันวาคมมาอยู่ในเรือนกรรมะอาชีพ ปัจจุบันกรรมนะ การลงมือทำการงานค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ที่ คนโสดนะคะ สามสำรับแรกนะ สถานการณ์ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับบริวารนะคะ คนอ่อนวัยกว่าแล้วก็หนุ่มสาว คนทางไกล คนต่างที่ต่างถิ่น แดนไกล อันนี้ก็ได้ร่วมการงานกับบริวารรักเด็กนะคะ เด็กค่ะ บริวารคนอ่อนวัยกว่านะ อุปสรรคปัญหา อยู่หนทางไกลนะคะ ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง การเดินทางนะคะ ก็ได้ ทำการงาน งานต่างถิ่นนะคะ ยกย้ายถิ่น เกิดที่หนึ่ง ไปใช้ชีวิตทำมาหากินอีกถิ่นที่ ก็ได้พบกับ บริวาร บริวารนั้นก็ นำ ซึ่งปัญหามาให้นะคะ ปัญหานั้นก็ ไกลค่ะ เพื่อนเก่านะคะ เพื่อนทางไกล อังคารครูท่านทัก ตนเองก็ได้การเงินมั่นคงแล้วค่ะ ในรอบ สิบสอง ปีต่อมา ได้จาก ชาวต่างชาติ ต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศการบริหาร การเมือง การปกครอง ความมั่นคงปรากฏแล้วค่ะ ได้ติดต่อ กับผู้ใหญ่นะ ท่านพี่นะ ผู้มีวัยมากกว่า ได้รับการ อุปถัมภ์ให้พบกับความมั่นคง ความสำเร็จ การค้าการหารายได้รุ่งเรืองค่ะ ภาระที่หนักเหน็ดเหนื่อยมาก็มีการเงินเก็บออมในบัญชีนิ่งเลยนะคะฝันเป็นจริงแล้วค่ะ ขยัน หาความสุขสงบได้สำเร็จการงานนี้ก็มั่นคงค่ะ ขยันหารักก็ได้พบ รักที่ถูกใจค่ะ พบ คนรักนะรักคนสวยคนหล่อคนงามนะผูกพันกับคนที่ สวยหล่อนะคะหลงไหลในรูปลักษณ์ใบหน้านะ ก็ได้พบแล้วก็ผูกพัน มีรักมาให้เลือกค่ะ รักนั้นก็คือ เพื่อน คนไกล คนห่างไกล อีกรักหนึ่งนั้น ก็คือรักที่ได้ร่วมการงานกัน เป็นคนสวยคนหล่อนะคะ มีเสน่ห์มีรักมาให้เลือกอันนี้ได้บริหารการงานศิลปะ เป็นคนที่ มีความรักก็ไม่แห้งแล้งได้ทำงานศิลปะ คนสวยคนหล่อคนงาม นะอารมณ์ รักด้วยรักคือรักนะ ได้พบรัก ที่ถูกใจ นะด้วยหัวใจ ถ้าจะเลือกนี้ ก็ยังคงต้องใช้เวลานะคะ ชอบความ สะดวกสบายค่ะ ให้กับตนเองกับการกระทำการงานอาชีพการอยู่กับ ปัจจุบันนะคะ ได้ล่าความฝันนี้ถ้าจะทำให้เป็นจริงอันเป็นเพียงภาพ ฝันนะคะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งนี้ก็ คนไกลนะคะคนต่างถิ่นที่ค่ะ มุฟออนค่ะ เขานี่มุฟออนไปข้างหน้าแล้ว เป็นผู้ใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์คนไกลค่ะ คนใจดีอบอุ่น มีพรหมวิหารธรรมนะคะวางเฉยอุเบกขาแล้ว ประสบความสำเร็จกับงานทางไกลค่ะด้วยปัญญาค่ะภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตมีคน ยกย่องเพื่อนเก่าเพื่อนคนไกลค่ะ การงาน <coughs> การงานนี้สำเร็จเป็นครูนะคะงานเป็นตารางชีวิตมีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนค่ะ เป็นผู้ได้ อยู่ในระเบียบวินัยนะคะประเพณีสมถะค่ะ มีชื่อเสียงในแวดวงสังคม มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนในรอบสามสิบปีต่อมานี่เขารุ่งเรืองมากได้ลาภใหญ่ด้วยปัญญาความรู้ มีชื่อเสียงอ่ะ มั่นคงกับธุรกิจด้วยปัญญา มีความหวังมีกำลังใจข่าวดีที่รอคอยของเขานะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง มีลาภใหญ่ มีผลงานนะปิดจ็อบไปแล้วค่ะ คนเหมือนได้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งนะคะ กับธุรกิจที่มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์ดูนับแสน อันนี้เคยร่วมการงาน กับ ชาวมีนนะคะ เป็นผู้ใหญ่ผู้ใจดีอบอุ่นมีเมตตาดำเนินชีวิตอยู่ในระเบียบวินัยประเพณีนะ อันนี้เขาไม่ทำผิดศีลค่ะ มีโลกใบใหม่ของตนเองและด้านลาภใหญ่รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินเสาในเรือนเสาลาภใหญ่นี้เล็งไปที่การ ลงทุน ด้วย มีญาณสัมผัสค่ะรุ่งเรืองมาก มุ่งไปที่ การงานเป็นตารางชีวิตงานรูทีนงานประจำเนี่ยงานนี้มั่นคงประสบความสำเร็จมากจากชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศมุฟออนไปข้างหน้าแล้วค่ะ คนสมถะโสดสันโดษค่ะ แนวโน้มให้กับคนโสดนะคะนะ คิดมากคิดเยอะนะคะ อันนี้ น่าชื่นนะน่าชื่นอกอกตรมนะลันลาแต่ข้างในนี้ มีความผิดหวังผิดหวังที่ตนเองนะคะ ผิดหวังที่คิดมากคิดเยอะนะคะ อันนี้ไปพบกับคนที่ ไม่หวังดีประสงค์ร้ายยังไม่เท่าตัวเองไม่หวังดีทำร้ายตนเองนะคะ อารมณ์ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายทำอะไรตามใจตนเอง อังคารราหูครูท่านทักนะ การเงินทางไกล การติดต่อ กับเพื่อนถ้าจะหาความ สุขสงบนี้ไม่มีนะคะเพราะว่าถ้าจะรับผิดชอบชีวิต ของตนเองได้ก่อนนะจึงจะได้รับผิดชอบชีวิตของคนอื่นนะ คนที่ อยู่ในสถานที่ ท่องเที่ยวนะผู้คนสัญจรไปมานะบางครั้งก็วังเวงวิเวกวิเวโหบางครั้งก็สนุกสนานนะคะ นักต้อง เกี่ยวข้องกับนักเดินทางท่องเที่ยวคนแปลกหน้าแปลกถิ่นมาร่วมชุมนุม ฟูลมูนปาร์ตี้นะ การดำเนินชีวิตด้วย ความประมาทนะก็คือหนทางของการ ทำตามอารมณ์นะราหูนี่ก็ถ้า หาการเงินรายได้ ก็ได้มา จากงานกลางคืนนะคะ งานนี้ก็ได้พบคนรักด้วยเชื่อมั่นในตนเข้าไว้ไม่ขาดศรัทธาก็ได้บริหารการงานร่วมกันกับ หัวหน้างานนะมีเจ้านายด้วย ได้พบกับคนรักที่รักกันก็ไม่ผูกมัดนะคะไปพบกับเจ้ากรรมนายเวร ยังไม่เท่าตัวเอง มีเจ้ากรรมนายเวรค่ะคือตัวเราเองนะราหู ปรารถนาสิ่งใดตามทำตามอารมณ์นะคะ ความอยากค่ะ ให้คำแนะนำกับ คนโสดนะคะตกอยู่ใต้เหยื่อของ กิเลสตัณหานะ ไปพบกับ ราหูนะคะเพื่อนคนไกลเพื่อนนั้นก็ มาหลอกวิญญาณหลอนยังไม่เท่าเรา หลอกหลอนตัวเราเองค่ะ อันนี้ก็ไปพบกับ ความไม่รับผิดชอบไปเจอเด็กนะ การยังที่ไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะก็ลันลาค่ะ รักอิสระค่ะ ไปพบกับเพื่อนเก่าชาวราหูนะคะคนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกลค่ะ ไม่ใช่เพื่อนที่ดีนะคะ ไปพบแล้วก็ ถูกหลอกอ่ะ ถูกเอาเปรียบนะ เพราะว่า ไม่ได้ดำเนินชีวิต ด้วยสตินะคะทำตามอารมณ์ Justice ค่ะนะความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมก็อยู่ที่ตัวเรานะคะ ไม่ได้อยู่ที่ใคร ผูกพัน กับคู่ กับหุ้นส่วน กับเพื่อน ความยุติธรรมจะปรากฏก็ต้องทำอะไรตรงไปตรงมานะคะ Inspiration เกิดแรงบันดาลใจเหมือนนกน้อยโบยบินออกสู่โลกกว้างไม่ได้อยู่ในกรงขังอันนี้ตกเป็นเหยื่อของ อารมณ์นะคะ ความรักต้องใช้ สมองด้วยนะคะอย่าใช้แต่หัวใจและอารมณ์ค่ะ Nurturing อยู่กับแวดล้อมธรรมชาติสายลมแสงแดดนะคะ เสียเปรียบเขายังไม่เข้าเราไปเอาเปรียบใครเขานะคะ ไปต่อกันที่ คน มีประเด็น คนมีประเด็นนี่ก็ ดูผู้คนรายล้อมเขาทำอะไรบ้างแล้วนะนิ่งนอนใจมานาน ถึงว่าเวลาที่จะลุกมาก็ได้เริ่ม ทำในสิ่งที่รักอันนี้ก็ได้ทำงานที่ มีโอกาสได้เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตนเองบริหารด้วย การมีสตรีนารีอุปถัมภ์นะอันนี้ก็ มีการเงินหมุนนะจากคู่ด้วยนะคู่นี้ก็เป็นเศรษฐีเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามค่ะ การเงินนี้ก็ขยันให้เหงื่อออกกายมีการเงินโชคดีกับความขยันต่อไปค่ะ การเงินค่ะดีมากค่ะ ในรอบ สิบสอง ปีนะคะ ได้จากความรักนะ จากคู่นะคะที่ผูกพันกัน กับธุรกิจเล็กๆที่ทำร่วมกัน มีการเงินพอได้หมุนได้หลุนนะประคับประคองไปแต่ก็ยังโชคดีที่มีอีกฝ่ายหนึ่ง มา สนับสนุนให้มีการเงินไม่ติดขัดนะคะโชคดีก็ขยันคิดหา ลงทุนหาการเงินรายได้ต่อไปค่ะ ดีมากค่ะการเงิน ในเรื่อง อีกฝ่ายหนึ่งนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็ คนไกลค่ะ เกณฑ์คนต่างถิ่นนะคะ ประสบความสำเร็จกับการงานนะ งานต่างชาติต่างแดนถิ่นค่ะอันนี้มีรถราหลักทรัพย์ที่ดินพร้อมแล้วค่ะ มีความสุขสงบวางเฉยอุเบกขาและมีพรหมวิหารธรรม คนเก่งนะคะขาบุกรุยค่ะ เป็นคนเนื้อหอมนะคะถ้าเป็นพ่อไม้ไม่ให้แม่ไม้ทรงเครื่องนี่เนื้อหอมมากฝันเป็นจริงแล้ว เชื่อมั่นในตนเกี่ยวเกี่ยวข้องกับการงานมีญาณสัมผัสดีค่ะ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตประสบความสำเร็จกับการเดินทางค้าขายรุ่งเรืองนะคะมีญาณสัมผัสการงานนี้ก็ได้บริหารเอง เชื่อมั่นในตนไม่ขาดศรัทธา ก็ได้ทำงานที่คิดฝันเป็นคนใจคอกว้างขวางเปิดเผยค่ะขยันหาการงานที่ใฝ่ฝันทำสำเร็จจินตนาการไอเดียสร้างสรรค์นี้เป็นจริงค่ะ งานในห้องสุขภาพเลือดลมดี เกี่ยวข้องกับการงานการกีฬานะเป็นนักกีฬาตัวจริงนะคะแข็งแรงสุขภาพดี งานเขานี่ก็ทำมายาวนานได้ฉลองความสำเร็จแวดล้อมด้วยผู้คนฉลองความยินดีเพราะงานนี้มีพลังทำมายาวนานแล้วก็กัดไม่ปล่อยค่ะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถคน ที่อยู่อีกถิ่นที่หนึ่ง เป็นเพื่อนทางไกล ของชาวมีนนะคะ คนเก่งค่ะ ทำการงานเกี่ยวกับความสวยความงามงานสติปัญญา งานไอเดียสร้างสรรค์และงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพ เป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนอบอุ่นใจดีเห็นข้างนอกบึกบึนแข็งแรงข้างใน มีความเป็นผู้ให้เป็นนักปกครองที่ดี คนมีประเด็นคนมีคู่ นะ อันนี้ อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีประเด็นนะคะ เราชาว มีนมีคู่มีประเด็นนี่ก็ ในเรื่องการงานสำเร็จแล้วกัมมะทับลัคนาในรอบ สิบสอง ปี มั่นคง ผูกพัน กับ การงานนะมีหุ้นส่วนนะคะ ได้ทำงานศิลปะนะคะ มีเสน่ห์ค่ะ มีคนรัก มีรักมาให้เลือก อันนี้ก็เลือก ความมั่นคงของธุรกิจนะคะ จะมีประเด็นก็คือไม่มีปัญหาแก่กันนะคะ ตกหลุมรักกับสิ่งที่ทำนะงานศิลปะทำมายาวนานนี้ฉลอง balance ลงตัวแล้ว คนสวยคนหล่อนะคะ ใจเย็นนะคะ คนสวยคนงามค่ะ ได้ทำงานศิลปะ มีหัวใจในรักที่งานที่ทำได้ลาภใหญ่ค่ะ ได้พบ เนื้อคู่นะคะ คนนี้ คู่คนดีนะคะ หมุนเวียนมาในรอบ สามสิบ ปีต่อมา คู่นี้ก็ได้ลาภใหญ่ไปแล้ว ชัยชนะที่ได้มาจากการแข่งขัน เราชาวมีนเองคนมีประเด็นนี้ก็ รักกับการงานและรักหาการเงินรายได้ก็มั่นคงนะคะ ได้สร้างโลกของตนเองคือหาลาภผลเสาในเรือนเสาลาภใหญ่ในรอบ สามสิบ ปีต่อมานะคะ เล็งไปที่การลงทุน แก้ไขอุปสรรคปัญหาได้ ความ สุขสงบมาเยือนก็ที่ตนเองนะคะ พอใจและพอเพียงแล้วค่ะ ก็ไม่ประมาทกับชีวิตต่อไปค่ะ สวยหล่อ อยู่กับการงานที่ทำด้วยหัวใจรักนะคะ มีอารมณ์ศิลปินได้ทำงานศิลปะ ประสบความ สำเร็จนะคะ ได้พบคู่นะคะ คู่ที่ถูกใจนะคะ แต่ มุ่งไปที่หา ลาภผลการลงทุนการงานค่ะ แนวโน้ม คำแนะนำให้กับเพื่อนๆชาวมีนนะคะ Knowledge ค่ะ เป็นผู้มีความรู้นะคะ ผ่านตำรับตำราใช้แสงสดใสนะคะ ตำรับตำรา เบ่งบานค่ะ ด้วยความรู้นะ เป็นที่พึ่งร่มเย็นให้กับตนเองนะ ความรู้ นำมา หาการเงินรายได้นะ ก็ แบ่งปันให้กับญาติมิตรต่อไป แผ่กิ่งก้านสาขาความรู้ออกไป เป็นร่มเงาให้กับคนอื่นๆนะ เดินทางไปหลายรอบโลกนี่ก็ได้ลาภใหญ่ด้วยปัญญาความรู้ นะ ได้พบลาภใหญ่ด้วยความ มีประสบการณ์ที่เข้มแข็งนะ เล็งไปที่ อุปสรรคปัญหาจบสิ้นไปอาหารการกินรวมสมบูรณ์แล้วก็ได้พบเนื้อคู่นะคะ ถูกใจมาก ก็ได้พบกับคนดีค่ะ ได้พบกับคู่แท้ค่ะ Compassion เมตตาสงสาร ความเอ่อล้นเมตตาสงสารเริ่มที่ตนเองก็เอ่อล้นให้กับคนอื่นค่ะ Purpose เป้าหมายจุดประสงค์จุดมุ่งหมายนะใช้แสงสดใสแล้วค่ะ นะ รักตนเองเป็นแล้วค่ะ ก็ รักผู้อื่นเป็นค่ะ ไม่ทำร้ายใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โชคดีค่ะ